อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุด แมนเชสเตอร์ซิตี้ปิดดีลคว้าตัวโอมาร์ มาร์มูชกองหน้าของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้เป็นที่เรียบร้อย โดยนักเตะจะเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นเวลา ห้า ปี จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน อาร์เซนอลกำลังเจรจากับ อาร์ บี ไลป์ซิก โดยหวังคว้าตัวเบนจามิน เซสโก้กองหน้าร่างใหญ่ทีมชาติสโลวีเนียมาเสริมแนวรุกจากการรายงานของ เดลี่เมล อย่างไรก็ตาม การโยกย้ายทีมของเบนจามิน เซสโก้จะไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้ เพราะไลป์ซิกไม่อยากเสียแข้งคนสำคัญกลางฤดูกาล จากการรายงานของเดวิด ออนสตีน โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ได้มีการติดต่อสอบถามเชลซีถึงความเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญากับเรนาโต เวกากองหลังดาวรุ่งชาวโปรตุเกส โดยตอนนี้ดอร์ทมุนด์มองนักเตะเป็นหนึ่งในแข้งเป้าหมายหลักสำหรับการเสริมทัพ จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน บาเยิร์นมิวนิกอยากได้อุสมาน ดิโอมองเด้เซนเตอร์แบ็กทีมชาติไอวอรี่โคสต์มาเสริมแนวรับ และได้มีการติดต่อพูดคุยกับสปอร์ติ้งลิสบอนต้นสังกัดของนักเตะเรียบร้อย จากการรายงานของเอโบลา เฟเนบาเช่เปิดฉากเจรจากับเอซีมิลานเรียบร้อยสำหรับการขอคว้าตัวสตาฮินยาบับโลวิชเซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่ทีมชาติเซอร์เบีย จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน ท็อตแนมฮอตสเปอร์และเวสต์แฮมยูไนเต็ดต่างมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับอันซูฟาติแข้งตัวรุกส่วนเกินของบาร์เซโลนาจากการรายงานของสปอร์ต ยูเวนตุสปฏิเสธข้อเสนอยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดทิโมธี เวอาร์จากทาง อาร์ บี ไลป์ซิก โดยฟุตเมอร์คาโต้รายงานว่าไลป์ซิกให้ความสนใจเวอาร์และได้มีการส่งข้อเสนอยืมตัวบวกกับเงื่อนไขเซ็นสัญญาถาวรให้ม้าลายได้พิจารณา อย่างไรก็ตามม้าลายทำการปฏิเสธกลับไปทันที เพราะทางเตียโก้ มอตต้ามองเวอาร์เป็นกำลังเสริมที่สำคัญ ซึ่งสามารถเล่นได้ตามที่กุนซือสั่งการ